明けましておめでとうございますสวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันแรกของปีบ้านเราก็กำลังจะเดินทางไปขอพรที่ศาลเจ้าใกล้ๆบ้านค่ะ เราก็ได้เข้ามาในศาลเจ้าแล้วนะคะ คนก็กำลังเยอะเลยค่ะ ด้านในเขาก็มีการจัดระเบียบแถวให้เข้าไปขอพรนะคะ ซึ่งเราก็ได้ขอพรเรียบร้อยแล้วค่ะ บ้านเราก็ได้ซื้อเครื่องรางมาหนึ่งอันนะคะ ต่อไปเราจะไปหาอะไรทานกันค่ะ เราก็เดินดูหลายรอบมากเลยนะคะ ว่าจะกินอะไรดีทุกอย่างน่ากินหมดเลย อันนี้ก็เป็นมันฝรั่งบดนะคะป้าป๋าไปซื้อมาให้ ซึ่งเราว่าอร่อยมากเลยนะคะ เมื่อเทียบกับที่อื่นแล้ว อันนี้ก็คือยากิโซบะค่ะ อันนี้ก็อร่อยค่ะ เหมือนจะมีคนอยากแจมด้วยเลย ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอจนจบนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขร่ำรวยตลอดปีและตลอดไปเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ